เอาละมาลองกันดูซิว่าไอ้แท่นบูชายัญนี้มันจะทำอะไรให้เราได้บ้าง ปักปัก โหมันกลาง ทุ่งทะเลทรายเลยตอนนี้ ยังอีก โอ้ยเผานานจริงโอเค มาอันต่อไป ปักก็ให้ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Tribe Primitive Builder นะครับก็เข้าสู่ part ที่ห้าแล้ว ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยโอเคคือตอนนี้ผมมาเรียนรู้ skill เอ่อไอ้กระท่อม hunter นะครับ ใช่ก็คือมันรู้สึกว่าแถวๆนี้เขาจะให้ล่าหนังเป็น อาหารหรือล่าไม่ใช่สิล่าพวก เอ่อไอตัวแรกคูณอ่ะเออนะครับเป็นอาหารแล้วก็มันจะได้หนังด้วยตัวนี้ คือตัวเนี้ยหนังมันได้ใช้นะครับก็เลยเออเราต้องเรียนรู้ไอ้ตรงนี้ไป เขาไม่ได้สอนก็ช่างเถอะเราก็จะเรียนรู้ อันนี้ฮะ เราจะได้เป็นนักล่าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนักล่าคือจะมีกระท่อมนักล่านะฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมวางบัวได้ เดี๋ยวนะวาง เดี๋ยวให้มันมาฝั่งเดียวกันดีกว่าเออหันหน้ามาทางเดียวกันเออ โอเค โอเคเฮ้ยข้างบนโอ้ข้างบนใช่ไหมอีก อลังการไปไหนครับเฮ้ย เฮ้ยอ่ะโอเคที่เก็บของ อะไรอีกข้างบน เอ้า เดี๋ยว สร้างข้างบนแล้วขึ้นไม่ได้สร้างทำเพื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้ต้องต้องใช้โทเทมแบมบูโอเค เรายังไม่เสร็จภารกิจนั่นเอง ง้อห้าเอาละเรียบร้อย ทีนี้อันนี้ได้ขึ้นได้ เฮ้ยสร้างแต่เพื่ออะไรเราขึ้นไม่ได้เนี่ย ก็งงเหมือนกันนะ อันนี้ที่เก็บของ เขาต้องการอะไร นี่ไงฮะต้องการหอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ไม่มีกระท่อมไว้นั่นด้วยดิ <laughs> เออกระท่อมช่างเครื่องมือชิบหายละ กระท่อมครัวเขาไม่ได้ทำเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรื่องจัดการบริหารในตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกทีหลังแล้วกันนะเรื่องทรัพยากรเรืออาหารอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวขอมาคุยผู้เฒ่าก่อน โอเคก็ได้รู้เรื่องราวมาคร่าวๆนะไอหินตรงที่มันถล่มเมื่อกี้มันเป็นทางไปตอนทางเหนืออีกทีนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะไปไม่ได้ เขาว่าเออเราสามารถช่วยกันได้นะแต่ตอนนี้เราต้องไปคุยกับ hunter ก่อนว่าเขาจะชี้นำทางเราไปในทางทางไหน เตียบเดียนคืออยู่อีกฝั่งนู้นเลยไม่มาอยู่แถวดีวะเนี่ย อ่ะรับเนื้อรับเนื้อไหน โอ้ยไปหาเนื้อใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ quest อะไรนี่ให้ตูมาไล่เนื้อใช่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบนี่โดนด้วย ไปไหนละ ตูเพิ่งล่าไปเมื่อ part ที่แล้วยังให้มาล่าเนื้ออีก เดี๋ยวนะ อยู่ไหนปะเดินกลับไปที่กระท่อมได้ปะ เฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว สองตัวด้วย เราจะไม่โอ้โหมึงวิ่งเร็วเกินไอ้ตัวกระรอก ไอ้ตัวแรกคุณดิมันแรกคุณหรือกระรอกเขาเนี่ยสี่จะ จะเร็วไปไหนฮะ ต้นออกหน่อยเออ โอเค ได้สองชิ้นแล้วหนึ่งชิ้นอยู่ไหน กี้เขียนอยู่เลย เดินไปไหนกันละ บอกเลยไอ้ต้นไม้นี่โคตรบังวิสัยทัศน์ อืมการล่าเนื้อเป็นอะไรที่มันไม่ได้ลำบากนะเต็มหาตัวไอ้ตัว ที่จะล่าไม่เจอ มันจะมืดแล้วด้วย เอาจริงตรงนี้ล่ายากนะถ้าจะให้ล่าง่ายเรามาฝั่งตรงนี้เลยนี่แนะนำ เอาละเจอหนึ่งตัว เจอหนึ่งตัว ปัก ไม่โดน จิ้มเอาจิ้มเอา ปักโอเค ผมครับ เอาละรู้สึกจะมีคนเข้าชนเผ่าเราเพิ่มนะฮะตอนแรกมีแค่สิบเจ็ดตอนนี้เพิ่มมาห้าคน นะครับก็เป็นยี่สิบสองคนเราต้องไปสร้างกระท่อมหลับนอน และตอนนี้ก็คือเราต้องไปคุยกับ ผู้เฒ่าก่อน นะฮะเดี๋ยว แวะสร้างกระท่อมแป๊บนึงก่อนแล้วกัน ใช่ เดี๋ยวเขาจะไม่มีที่หลับนอนมันใกล้จะมืดแล้วด้วย สร้างมันแถวๆนี้แหละฮะให้มันเป็น อ่าเป็นหมู่บ้านหรือเป็นชนเผ่าอะไรนี้มากกว่า ไม่ สลิปเฮาสลิปเฮาอ่ามันได้สามสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดเอาต้องสร้างเพิ่มสองหลังเลย อ่า โอเค ไม่เป็นไรฮะทรัพยากรเรามีเยอะ โอเคเสร็จไปหนึ่งหลัง ว่าไงผู้เฒ่าเดี๋ยวแวะมาคุยกันนะเดี๋ยวให้สร้างบ้านเสร็จก่อน โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้คนก็สามารถอยู่ได้ยี่สิบห้าแล้ว เอาละผู้เฒ่าอยู่ไหน เรื่องจะคุยด้วยนะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำพิธีกันเลย อ่านี่ครับของที่เราจะทำพิธี ดูด แล้วก็ผู้เฒ่า เอาละฮะตอนนี้ ผู้เฒ่าก็ได้เป้าหมายให้เรามาทำ กระท่อมเวทมนต์ฮะกระท่อมพอตเตอร์ เงียบ <laughs> โอเคนะเป็นกระท่อมเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง ตอนแรกพอตเตอร์เอาเป็นกระท่อมเวทมนต์หรือไงวะเนี่ยเออ ยังงงๆอยู่นะฮะแต่ไม่ใช่ เดี๋ยวทำไว้แถวนี้เลยกัน โอเค มันต้องใช้เข้มด้วยหรือเปล่า แต่ที่นี่มันสะดวกดีนะคือจะบอกว่าเป็นแบบ ยังไงอ่ะคือของทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องกะว่าเราจะทำเองแต่จริงๆมันเอามาทำเองได้นะแต่เราสามารถมอบหมายให้ได้ไง ถ้าเราขี้เกียจเพราะว่าเรามีงานอื่นอันเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อใช้ดินสร้างแล้วตอนนี้ เริ่มจะไม่ต้องใช้ไม้กับไม้ไผ่ละ เพราะแถวนี้มันมีดินก็มีองค์ประกอบดินมีการสร้างด้วย โคตรหรูกะลา เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ขัดข้างนอก มองไม่เห็นโอเคแล้วก็โทเทม ปักก้อย เฮ้ย มีรูปปั้นด้วยเหรอ เอาจริงเว้ย โอเคเรียบร้อยครับกระท่อมแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็มอบหมายคน มา สิ่งที่ต้องใช้ก็คือมีดมีดมีพอพอมีติดตัวนะฮะ แล้วก็ดิน โอเคก็ถือวิสาสะสร้างไอ้ กระท่อมทำอาหารด้วยเลยเพราะว่า เอ่อยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว ขาดเนื้อ เดี๋ยวต้องเปิดระบบจัดการก่อนนะฮะตอนนี้ อันนี้เราต้องมาทำในนี้ขี้เกียจเข้าไปทำในนู้นนะตรงนี้ง่ายกว่า เปลี่ยนเป็นสโตสามให้หมดสโตสาม มีดครบอันนี้ขาดดิน มันต้องมีที่ขุดดินอีกเออโอเคเดี๋ยวสร้างไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาจัดการทีหลัง แล้วกันนะครับ เอาไปพอเข้าไปก่อน ทำลายระเบิด ทำลายระเบิดหรือตูให้ตูไประเบิดวันนี้ ถ้าระเบิดก็ว่าไปอย่างว่าตูชอบมากไอ้เครื่องของทำลายได้ ฮ่าฮ่าตู้ต้องคาบอะไรไปไหม ไม่ได้บอกด้วยครับนะ สถานที่ที่นี่ ไม่มันมีเดินทางลัดมาอยู่ทำไมกูไม่เดินทางลัดมากูเดินอ้อมทำเพื่อ เฮ้ยอะไร แบกอาหารเน็กซ์เองนี่เรีย เมื่อท่านผู้เฒ่ามอบหมายให้เรามาทำลายข้าวของ มันเป็นเรื่องที่เราถนัดซะเหลือเกินในการทำลายข้าวของนี่พื้นที่ตรงนี้มันช่างเหมาะในการทำลายระเบิดจริง อะ แล้วตูมีของมาด้วยไหมเนี่ย อ๋อใช้หนัง มีไม้ด้วยอ้าวตูสร้างเสร็จเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเป็นระเบิดเจมินี่ เอาละมันต้องมีเขาเรียกว่า เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เหมือนสร้างแท่นบูชาเพิ่มเติม อ๋อนี่ไงไอตัว ไอตามจริงไอ แซนทรายตัวเนี้ยก็คือผมว่ามันไม่ใช่ไอ ทรายศักดิ์สิทธิ์หรอกมันคือแร่กำมะถันเออใช่ฮะก็คือในเกาะนี้เขาเรียกแบบนี้มันเป็นทรายศักดิ์สิทธิ์ โอ้วางระเบิดทางเข้าถ้ำแล้วตอนนี้ ปักก็ให้ เดี๋ยวนะคือบอกตรงเลยถ้าจะทำระเบิดไม่ต้องปั้นถึงขนาดนั้นก็ได้ทำเป็นลูกกลมๆใส่แร่กำมะถันนะจุดจบนะฮะเรื่องทำให้มันเรื่องมากมากมายนะขนาดเอ้า โอ้หินพวกนี้ ใช้ pickaxe ขุดได้นะฮะแต่ แต่ใช้ตัวนี้ไม่ได้อันนี้มันคือ hook ที่ใช้ขุดดินกับไอ้ตัวเล่นั้นเฉยๆนะฮะ อันนี้เราต้องข้ามกันตอนนี้ไปเพราะว่า pickaxe เราไม่มี เอาละฮะเขาบอกว่าเส้นทางตรงนี้อันตรายนะมันจะมี อ่าโปรดระวังด้วยนะฮะ เอาผู้เฒ่าบอกไว้นะฮะว่าตรงนี้คืออันตรายคืออีกฝั่งหนักฝั่งหนึ่ง Stone Land นะฮะดินแดน ก้อนหินโอเค เมื่อกี้ดินแดนทราย นี้ดินแดนหิน ต่อไปก็จะเป็นดินแดนน้ำแล้วมีแต่น้ำท่วมแล้วก็คุณต้องใช้เรือในการเดินทางไม่งั้นพี่หลามจะเอาคุณไปงับตูดแน่ โอเค ไปฮะ เดินทางต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็ด ดีใจทำไมเว้ย โอเคเก็บไปครับเพราะว่าเป็นของที่อยู่ในภูมิภาคนี้เออเรียกเป็นภูมิภาคแล้วกัน เพราะว่ามันมีแต่ อะไรที่ไม่คุ้นหูคุ้นตาเต็มไปหมดนะ ได้เวลาสำรวจเออจ้าจ้าจ้าค้นหาชนเผ่าใหม่ฮะ เอาล่ะเผ่าใหม่เอ้ยเผ่านี้น่าอยู่นะเอาจริง คือไม่บนทะเลทรายมันรกแรงเกินไป เอ้ยเจ้าเจ้ามีสมุนไพร ขอแล้วกัน เดี๋ยวค่อยฟังโอเค ที่นี่คงต้อนรับเราดีอยู่นะคงไม่ใช่ว่าเขามาแล้วครับ ขับสายไล่ส่งกันนี่ไม่เอานะกูสาวางระเบิดแล้วมาทางนี้ สวัสดีฮะสวัสดี คุณผู้เฒ่าเลย โอเคแล้วผมก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เทพเจ้าที่เราบูชาก็คือเทพเจ้าภูเขาไฟนะฮะ ดูไอ้ที่มันปะทุขึ้นน่าจะเป็นความโกรธที่เราเข้ามาตอนแรกที่เราได้เกริ่นไว้นั่นเองนะครับแล้วก็คนเมื่อกี้ก็คือเป็นนักบวชของที่นี่นะฮะ เขา ตอนนี้เราเข้ามาหาเครื่องเทศแต่มันไม่มีของ สำหรับในการบูชา นะครับเราต้องทำ ตลาดเพื่อ ขนของมาที่นี่นะฮะใช่คือแบบแลกเปลี่ยนกัน ต้องกลับมาทำตลาดอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอดูเห็ดแถวนี้ก่อนเห็ดอะไรมันน่ากินซะเหลือเกิน เดี๋ยวของไม่กินแล้วกัน สีมันสดใส เขาบอกว่าเห็ดอันไหนที่มันสีสดใสแล้วก็คุณสามารถกินได้อันไหนที่มันสีสกปรก หรือมีแมลงเจาะอันนั้นคุณห้ามกินเพราะว่าเดี๋ยวแมลงจะเข้าไปในตัวคุณ เฮ้ยเดี๋ยวทีนี้มีที่นอนหรือเปล่า มันจะมืดอ่ะเออตอนนี้ห่วงที่นอนที่สุด <laughs> ที่นอนมีไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนไม่มีใครอยู่อ่ะ ทำกันได้ คุณนักบวชเฮ้ย ขอที่นอนก่อนได้เปล่า เฮ้ยแต่ภูมิภาคนี้ตอนเช้าตื่นมานี่มีหมอกลงแฮะรู้สึกจะไม่ร้อนไม่อะไรนะฮะ แล้วก็ไอ้ดินแดนทะเลทรายรู้สึกจะมีพายุทะเลทราย เอาละผมได้สร้างเสร็จแล้วนะนักบวชที่ตลาดอะแล้วก็สร้างบ้านอยู่แถวนี้ด้วยผมอาจจะอยู่แถวนี้อีกสักพักนึงคุณแนะนำอะไรเราได้เปล่า เอ่อหัวหน้านะครับก็คือเป็นนักบวชเฉยๆแล้วก็ที่นี่ เอ้ยไม่ใช่สิไอ้พื้นที่ตรงที่เรามานะเอ่อแซนแลนด์นะครับเขาเรียกเราว่าผู้กอบกู้ พอเรามาที่นี่เขาเรียกว่าเราเอ่อนักบุญนะฮะ เหมือนแบบสมุไรเร่ร่อนอ่ะเออดูหมวกนะฮะ ดูจากหมวกแล้ว โอ้แม่งยังยังน่าเกรงขามว่ะ โคตรชอบหมวก อ๋อ สายขุดสายขุดฮะสายขุด โอเคเดี๋ยวกลับมาหานักบวชอีกทีนะฮะเมื่อกี้ผมนึกว่าจะได้ลูกศิษย์ไม่ใช่ครับก็คือเป็นลูกศิษย์ของนักบวชอีกทีนึงก็คือ เขาให้เราไปคุยกับเขาเพื่อจะหาอาหารให้แล้วก็ตอนแรกเขาล่าสัตว์แล้วก็หาปลาอะไรได้แบบง่ายดายแต่หลังจากที่มีการแผ่นดินไหวแล้วก็เทพเจ้าภูเขาไฟก็ได้ทอดทิ้งพวกเขาไปก็เลยแบบทำให้ไม่มีอาหารกินครับคนในหมู่บ้านก็ไม่ยักขมี โอเคตอนนี้เราจะมาอ่าเป็นผู้กอบกู้ที่นี่อีกทีหนึ่งนะเป็นผู้แบบ ผู้เออเป็นนักบุญใช่ฮะเราจะมาเป็นนักบุญ ในดินแดนแห่งนี้มีภาคสโตนแลนด์นะครับ แล้วคุณไปอยู่ไหนวะนักบวช จะเดินมาจากหมู่บ้านได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยรอก่อน เดินมาครึ่งแบบมันจะเดินหนีไปทำไมวะเนี่ย เออ รู้เปล่าว่าขี้เกียจเดิน เอาละฮะเรื่องหายนะบังเกิดแล้วเขาให้ทำพิธีกรรมที่นี่แต่ประเด็นคือวัตถุดิบในการทำพิธีกรรมผมไม่มีก็คือเราต้องย้อนกลับไปที่ แซนแลนด์เพื่อไปทำ พิธีกรรมของที่นั่นให้แบบบรรลุก่อนแต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละภูมิภาค <laughs> ชิบหายแล้วคือ quest จะไปเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร คือตอนนี้มันไม่มีของที่จะใช้ทำพิธีกรรมนะฮะก็คือผมต้องไปเรียนรู้จากที่นั่นก่อนประเด็นคือเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สิ ของที่นี่เราน่าจะมีพอทำหรือเปล่า โอ้โหใช้เยอะไปไหนสิบห้าอันโอเคเดี๋ยวผมลองทำดูก่อนจะพอหรือเปล่า หินข้างนอกไม่ใช่หินตรงนี้น่าจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอ้า ตุทุบจนพังแล้วยังไม่ได้ อ๋อ นี่นี่นี่เจอแล้วฮะ หินที่เราต้องการนะหินที่ใช้บูชายัน เทพเจ้า เทพเจ้าก็เอาหินไปด้วย เออจะเอาหินไปแทะฟันเล่นหรือไงฮะ อยู่เฉยๆไม่เป็น ทำให้เราลำบากทุกที่ทุกเวลา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เรียนรู้ skill เรียบร้อยเรา เอาละตอนนี้เราก็จะไป ทำการเรียนรู้ กระท่อมทอมฟาร์มนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถล่าสัตว์ได้ งั้นเราช่วยเขามี ที่อยู่ที่สามารถอยู่ได้แล้วก็ ให้มี ชนเผ่าเข้ามาเยอะนะฮะ โอเค เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อน เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากเออเซียนแรน นี่ครับ การเดินทางอันแสนยาวไกล แล้วตูต้องเดินอีกโคตรไกลเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้หินที่ขุดมาเมื่อกี้ เออ หินนี้มัน อันเดียวกันนะเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นหินธรรมดา เอ้า ถ้าจะขุดไอ้หินนั้นก็ต้องไปขุดหน้าถ้ำอย่างเดียวหรอ เอาชิบหายแล้ว นึกว่าจะมีในดินแดนนี้ เออ มีในภูมิภาคนี้นะฮะ ไม่ใช่อ่ะ สวยแล้ว ถ้าอยากได้ต้องไปขุดข้างหน้าอย่างเดียว คุณไม่สามารถขุดจากแหล่งธรรม มันไม่ใช่หินธรรมดา อันนี้ขุดได้ปะ เพื่อมันไม่ขึ้นรู pickaxe งั้นก็แสดงว่าขุดไม่ได้อะดิ งั้นก็แสดงว่ามีแค่ทางเข้าตรงนั้นที่คุณสามารถขุดได้ มันก็อาจจะมีเหมืองอยู่แถวนี้ ประเด็นคือ ตัวจะไปเดินหายังไง จุดไฟ แล้วก็เผาต่อได้เลย ยังฮะ ยังยังเดี๋ยวรอให้ไฟดับก่อน เดี๋ยวไฟมันจะไหม้มือเอานะถ้าคุณ เหิมเกริมเกินไป เอาละฮะ ใช้เห็ดถวาย โปรดจงส่งบอลมาให้ผมดูนี่เพื่อสร้างฟาร์ม เอาละเราไปหาพื้นที่สร้างฟาร์มก่อนเดี๋ยวนี้ เอาเอ้ย ต้องไปสร้างตรงนู้นเหรอ ชิบหายแล้วบ้านกับฟาร์มอยู่โคตรไกลเลย เดี๋ยวนะ ทำไมไม่สร้างใกล้ๆบ้านล่ะ อ่าฮะ คือให้สร้างฟาร์มแถวนี้ ฟาร์มอะไร ฟาร์มปลาเหรอ ใช่เหรอ จะเลี้ยงปลากันเนี่ยนะ แต่เอาจริงพื้นที่ก็เหมาะกับเลี้ยงปลานะ เพราะมันมีบ่อน้ำ เราจะเอาปลามาปล่อยยี่เบล โอเค ฟาร์มปลา ฟาร์มอยู่ไหนอะหมดอาหาร โอเค นี่ไงครับ ฟาร์มอิน เอ่อ เอามันก็วางได้นี่ เดี๋ยว โอเค วางข้างข้างๆแม่น้ำแล้วกันไปข้างๆบ่อเออใช่ใช่ เฮ้ยโอ้ต้องทำโทเทมมาใส่อีก แล้วบ้านอยู่โคตรไกล เฮ้ย สร้างบ้านมันซะตรงนี้ซะเลยดีไหม ไกลเกิน แล้วทำไมต้องมาทำฟาร์มไกลหมู่บ้านอะ ถามจริงเฮ้ยอะไรไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวใช้ไอ้แร่ที่เรา ขุดมาเมื่อกี้ด้วย อ้าวชิบหายแล้วแร่ไม่พอแล้วมีแร่ขุดแถวนี้ไหม เฮ้ยเจอกระท่อมเจอกระท่อมร้าง กระท่อมร้าง กลางดงไผ่ไม่ใช่ดิ กลางดงน้ำดิ มีพีเคไหมเนี่ย เออ สวัสดีครับอุ้ยโอ้โห ทุ่งรกร้าง อันเสียนจะน่ากลัว ไอ้หัวหมา โอเคทำต่อให้เสร็จดีกว่าครับ ไอ้เนี่ยมันเป็นฟาร์มอะไรนี่ ฟาร์มหรือ โอเคนี่นะที่ทำไอ้ตัวแปมโปรนี้มาด้วย ฟาร์มอะไรฮะ ทำไมใช้ hook ในการทำฟาร์มโอ้ ไม่ใช่เป็นฟาร์มแบบฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรืออะไรนะฮะ เป็นฟาร์มขุด เออผักอะเออนะฮะ โอ้นี่ไงหินที่เราต้องการนะอยู่ที่นี่นี่ มันเป็นพื้นที่ของมันอยู่เลยนี่นี่ ใช้ pickaxe ในการขุดโอ้รู้แล้วฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปขุดตรงทางเข้าก็ได้แต่ถ้าถามผ่านไปผ่านมาก็ขุดมาได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปหาลูกศิษย์นักบวชก่อน โอเคครับก็ได้คุยกับลูกศิษย์ของนักบวชหญิงเรียบร้อยนะเขาก็ได้ขอบคุณเรานะว่านั่นมันคืออะไรมันสร้างมันยังไงนะเวทมนต์เหรอเวทมนต์บ้าอะไรใช่ไหมสร้างแท้ๆนะครับก็ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องการสร้างแท่นบูชายัญของเราของเราเองนะฮะไม่ใช่ของชนเผ่าของ อ่าต่างๆอะไรทั้งนั้นนะก็คือเป็น แท่นบูชายัญของเราเองแต่ เขาไม่รู้ว่าช่วยเราได้นะแต่เราต้องไปปรึกษากับนักบวชหญิงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกผมเห็นต้นไม้ใหญ่อีกว่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวพื้นที่อะไรครับ มีต้นไม้ใหญ่ อ๋อเป็น รากต้นไม้เฉยๆเฮ้ยจริงๆผมอยากเดินสำรวจในพื้นที่ แบบนี้นะ เออแต่ว่า ถ้ามันไม่มี quest ผมก็ขี้เกียจเดินเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่โคตรไกลนะไม่มียานพาหนะ หรือม้าให้เราขี่เลยมันเลยแบบทำให้ผมใจฟอ ขี้เกียจเดินนะฮะแค่เดินตาม quest นี้ก็แบบจะหายใจคว่ำกันแล้วนะทีเดียวเชียวโอเคนะครับก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ที่เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน นะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้าแล้วกันว่า อ่านักบวชหญิงจะช่วยอะไรเราได้นะครับกับการทำแท่นบูชายัญของเราเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมเดี๋ยวถือว่าตรงนั้นแหละโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ